ร้านนี้ก็ร้าน ร้านน้องเม่บ่
จ้าแม่น
ซื้อร้านน้องเม่เนาะครับผมมารีวิวให้น้องครับ ครับผมบ้าน บ้านวังไฮ อ่าไม่วังไฮ
ใช่
ติดกับอ่าถูกดีเนาะครับเนาะ
เออ แม่น
ครับ ครับลองซิมกับน้องครับ แม่เพิ่นฝากว่ามาให้รีวิวให้ครับผมเชิญชวนชาวบ้านมากินครับแวะมากินได้ครับ
ชิมมา
จักบาทน้อง
เปิดไป
ยี่สิบเริ่มต้นอยู่ที่ยี่สิบบาท
เริ่มต้นยี่สิบบาทโอ้
ของเด็กน้อยมีวิปครีม ถ้วยละสิบก็มี
อ๋อ คนนิยมกินของเด็กน้อยก็สิเป็นพวก
วิปครีมครีมชีสมีเบิด
อ๋ออ่ายี่สิบบาทเนาะเริ่มต้นครับ
แม่นจ้ะ
อ่าโอเคครับผม ซื้อหยังก่อนน้องหยังก่อน
คือเมจ้ะ
น้องเม่เนาะครับร้านน้องเม่
แม่ แม่เลยขี้เมาจ้ะ
เออ อ่าหยังก่อน
เฮ็ดให้ชิม
อ่าอันนี้หยังก่อน
ชาไทย
ชาไทยครับผมนี่ครับ น้องเช็ดให้ซิมครับ
จ้าจ้าจ้าลาโอเค
แวะมาทางนี้เลยนะครับผมอยู่ที่กันครับ
มาลองชิมเด้อค่ะเด้อบ้านยายก่อนนี่ล่ะ <laughs> บ้านยายก่อนบ้านยาย
อ่า อ่านี่ครับมันแม่ก่อนครับผมนี่ครับ ลูกสาวทำเองครับ
เออ หวานหวานมันมันๆแซ่บอยู่เนาะตัวมักรสใด
ฮะรสแซ่บ
แต่รสแซ่บดิ
<laughs> กินได้เมื่อครับกินได้เมื่อ
มันให้ตังมันให้ตังมาว่า
ผ่านมากกับแวะมาได้เลยครับผมนี่ครับ
คือว่า
มื้ออื่นเปิดร้านไหมนี่
นั่นนั่น นั่น
เออแบบนี้โปรโมทให้ชิมอยู่
โปรโมทในซิม
เออ
จ้า
เริ่มต้นที่สี่สิบ
เออปั้นนี่สามสิบเริ่มต้นในสามสิบเฮาซิมนี่เป็นแบบจังใดให้ ให้
มีแก้วน้อยชิมฟรีจ้ะ
แก้วหน่อยซิมฟรีโอ้ให้ซิมอ๋อ
ไปแม่ไปของไรแม่นั่งอยู่นี่วะ
ครับผมมื้ออื่นนะครับวันที่
หลังโรงเรียนเนี่ย
สาม ครับผมเปิดครับ
นั่งอยู่นี่วะ กูว่า
แวะมาอุดหนุนน้องได้นะครับผมแซ่บบ่แซ่บกะมาซิมน้องเบิ่งเนาะ
ยิ้มเลยวะ ยิ้มเลยวะ
ตีตีกันนะตี
เออ
ฟรีได้เด้อ
ปีใดปีใดครับผม
ตีได้
ไปหลังโรงเรียนนี่
มือไวตีไปหามา
บ้านใหม่วังไฮครับ
ประตูประตูกับตาหัน นอนน้ำกันสามคนเที่ยงกันนี่แหละ รับก็บ่รับแหม
เที่ยงนะตอนยาย